นี่เลยนะครับ ย้อนวัยกันหน่อยครับ 7-Eleven เขาจัดกิจกรรม CPALL Kids Day 2025 นะครับ แจกของอร่อยๆ ให้กับน้องๆ หนูๆ เพียบเลย กิจกรรมดีๆ แบบนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้เพียวสรุปให้ฟังครับ ทุกๆ ปีนะครับในวันเด็กแห่งชาติ 7-Eleven จะจัดกิจกรรมเพื่อเปิดพื้นที่แห่งความสุขให้กับน้องๆ หนูๆ ทุกๆ ปีอยู่แล้ว ปีนี้ก็เช่นกัน กับ CPALL Kids Day 2025 ครับที่จัดฐานกิจกรรมแสนสนุกถึง 7 ฐานการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นฐาน 7 Go Green ครับปลูกจิตสำนึกรักโลกนะครับเข้าใจเรื่องสิ่งแวดล้อม ฐาน 7 Cooking and All Cafe ครับเด็กๆทุกคนจะได้ลองชงเครื่องดื่มทำเบเกอรี่กับพี่ๆพนักงานร้านคัดสรรฐาน 7 Fun Fly ครับทดลองฟิสิกส์หรรษาลงมือพับออกแบบเครื่องบินกระดาษ ฐาน7 Delivery เรียนรู้กฎจราจรแสนสนุก ฐาน7 Art นะครับจุดประกายไอเดียสร้างสรรค์ผ่านงานศิลปะ ฐาน PIM Air ครับเปิดประสบการณ์ขึ้นเครื่องบินเสมือนจริง และฐานที่เป็นไฮไลท์เลยครับก็คือ 7 Kids Club ครับที่มีการจำลองร้าน 7-Eleven ขนาดเล็ก ให้น้องๆทุกคนได้สวมบทบาทเป็นพี่ๆพนักงานนะครับเป็นได้ทั้งแคชเชียร์เติมสินค้า อบแซนด์วิชครับอุ่นอาหารพนักงาน Delivery ส่งสินค้าตามโจทย์ที่กำหนดนะครับน้องๆทุกคนจะได้ทั้งความสนุกแล้วก็ความรู้จากพี่ๆพนักงานตัวจริงเสียงจริงเลยแหละครับ บรรยากาศภายในงาน CPALL Kids Day 2025 นะครับเต็มไปด้วยรอยยิ้มความสนุกสนานของเด็กๆครับรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ที่พาน้องๆหนูๆมาร่วมสนุกกับกิจกรรมนะครับ
CPALL เราจัดงานวันเด็กให้กับน้องๆเด็กๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกพนักงานทำให้เกิดความรักและความผูกพันสิ่งที่เรามอบให้มีเกมของรางวัลและก็ที่สำคัญคือเราจะให้เด็กๆได้ไปเที่ยวร้านเซเว่นที่เป็นร้านเซเว่นขนาดเล็กๆเป็นเซเว่น Kids Club อุปกรณ์ในร้านก็ย่อส่วนมาให้กับสำหรับเด็กๆเป็นการทำให้เด็กได้เกิดจินตนาการด้วยการสัมผัสเองครับวันเด็กทางผู้ใหญ่ทุกคนก็เคยผ่านความเป็นเด็กมาก่อนเพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากให้เด็กเป็นเด็กที่ดีเป็นเด็กที่มีความสามารถและที่สำคัญต้องมีความสุขแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือคนอื่นได้เพื่อจะได้สังคมของเราอยู่กันอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
สุดท้ายครับกับอีกหนึ่งกิจกรรมสุดพิเศษในช่วงวันเด็กแห่งชาตินะครับเด็กๆคนไหนที่ไป 7-Eleven ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็แล้วแต่อย่าลืมทำท่าน่ารักน่ารักอย่างดอกไม้บานแบบนี้นะทำแบบนี้เลยให้กับพี่ๆพนักงานนะครับพี่ๆเขาจะให้สโมกกี้ไบต์มินิซาลาเปาไส้ครีมแบบนี้หรือสเลอปี้ให้กับน้องๆด้วยนะครับถ้าอยากสนุกแล้วก็อิ่มท้องไปทำท่าน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ฮะ 7-Eleven ปีนี้เขาจะมีกิจกรรมดีๆกิจกรรมสนุกๆอะไรอีกหรือเปล่าไว้เพียวมาอัปเดตให้กับทุกคนฟังนะครับ